ก๊อกน้ำซิงค์ล้างจานเสื่อมสภาพ เปลี่ยนเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องจ้างช่างอีกต่อไป ในสมัยก่อน เวลาที่ก๊อกน้ำเสื่อมสภาพ การที่จะเปลี่ยนก๊อกน้ำเองนั้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะสนิมทั้งเกาะนะคะ น็อตขันไม่ออก ไม่มีเครื่องมือบ้างละ ก็ต้องจ้างช่างมาเปลี่ยนให้ ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้มีอุปกรณ์ที่ช่วยทุ่นแรง และช่วยแก้ปัญหาได้ในกรณีที่จะขันน็อตใต้ซิงค์ล้างจาน ขันน็อตในพื้นที่แคบๆ ที่ประแจหรือคีมทั่วไปไม่สามารถสอดเข้าไปถอดน็อตได้ แล้วนี่ก็เป็นเครื่องมือช่างที่ควรมีติดบ้านทุกบ้านอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ก่อนการติดตั้ง สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีประแจสำหรับขันซิงค์ล้างจาน เทปพันเกลียว ก๊อกซิงค์ก็หาซื้อได้ทั่วไปเลย อุปกรณ์ที่มากับก๊อกซิงค์ก็มีแค่ซีลยางแล้วก็แหวนล็อกเกลียวค่ะ สำหรับสายน้ำดีถ้าหากว่าเสื่อมสภาพก็ควรเปลี่ยนใหม่ สำหรับวิธีการเปลี่ยนก๊อกนะคะ ก็ง่ายมากๆเลย สเต็ปแรกให้ปิด stop valve หรือวาล์วจ่ายน้ำก่อน จากนั้นก็ให้ทำการถอดก๊อกที่เสื่อมสภาพออก โดยใช้ประแจสำหรับขันใต้ซิงค์ ตรวจสอบสายน้ำดีนะคะ ถ้าสนิมเขรอะสภาพไม่ดีแล้ว ก็ให้เปลี่ยนใหม่ทันที จากนั้นนะคะก็ให้ติดตั้งก๊อกตัวใหม่แทนตัวเก่า แล้วขันน็อตให้แน่นค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับวิธีการเปลี่ยนก๊อกน้ำซิงค์ล้างจาน แค่เรามีเครื่องมือที่ช่วยทุ่นแรง ก็ช่วยให้เราประหยัดค่าจ้างช่างได้แล้ว ต่อจากนี้ก็หมดปัญหาน้ำหยดบริเวณก๊อกอ่างล้างหน้าอ่างล้างจานอีกต่อไป และในการเลือกติดตั้งระบบประปา หรือซื้อวัสดุต่างๆ อย่างไรก็อย่าลืมนึกถึงการซ่อมแซมในอนาคตด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อประแจขันน็อตใต้อ่างล้างจาน อ่างล้างหน้า ของแท้ วัสดุเกรดดี ทนทาน หนา แข็งแรง สั่งซื้อเข้ามาได้ในไลน์แอดตามลิงก์ด้านล่างค่ะ
แต่จริงๆแล้วการ แรกของประวัติศาสตร์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นที่ดาว เราอาจจะหลงลืมกันไปว่า